สวัสดีนะครับผม
เอาอย่า
นี่มาอีกแล้วอุ้ย อุ้ย
ไปด้วยโอเค
หมายดีนะครับ
โอเคโอเค
อ่ะอุ้ยเต็มเลยอ่ะปลาเต็มเลย
โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้เราไป อ่าแถวพันท้ายนะครับ สมุทรสาครนะครับตอนนี้เราขากลับมาบ้านนะครับที่ ที่บางบัวทองครับพี่ทอมก็ยังจะเอาอีกนะครับ คลองมหาสวัสดิ์นะครับ คลองมหาสวัสดิ์
ดีไหม
โดนโดนไหม
โอ้ย
โดน อยู่ตรงกลาง
เต็มแห่
<laughs> อยู่ตรงกลาง
เต็มแห่เลยนะ
นะ
คุณผู้ชม
ไปวันไปสองทียังแป๊กเลย
อืมเบิร์ดบอกว่าจะย้ายหมายไง
ย้ายหมาย
ไง โอ้สวยๆเหมือนเดิมเป๊ะ
ปลาไม่เท่ากันหมดเหมือนเดิม
เป็นไงจะบอกย้ายหมาย
เนี่ย
แตกเลยครับ หมายแตกแล้วดูดิ โอ้โห
เอาแย่พี่ทอมสองเซนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับกดง่ายกว่าเดิม
อืม
ไม่เข้าหัวเลยใช่ไหม
อืมใช่ ก็ เราก็วันนี้คล่องสวยนะ
มีห้องสีเขียว
ดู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 ปลานะ เหมือนเดิมเลย โอ้โห
ดูดิ ตับตับ
วันนี้เราเปลี่ยนคล่องนะ ห้องเขียว
ห้องห้องเขียวก็หมานเหมือนเดิม
ดูดิตัวเท่าหมดเลย อือหือ มันจะอะไรปะนั้น
แตกแล้วแตกแล้ว อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ดูดูดูดิแก นี่ใช่ไหมห้องไหนวะ นี่ทางนี้ทางนี้
ระวังโดนนะตะปูด้วย
หนึ่ง สองสาม นั่นแหละ
ตรงนั้นมันมีตอไหมหรอ
นี่เหรอ
โอ้
ไม่ชอบแจ้งแล้ว
อุ้ยโดนจริงๆด้วย
นั่นไง นั่นไงเป็นแถวเลยนั่นไงหลายตัวเลย
กระโดดลงมาเลย
แบบโดนโดนน้องอ้อมแล้วมึง
ได้อยู่นะ ไอ้ฉลาดจะโดดจะโดดพ้นพ้นพ้นรัศมีนะ
อืม
โดนเก็บอีกแล้ว
ไงล่ะมึงโดนจับเลยเหี้ย ไม่รอดไม่รอด
พี่ทอมบอกไม่รอดอีกแล้ว
โดนกูอีกแล้วอยู่ยังไงมันก็รู้หมดแล้วตรงเนี้ย
หลายตัวนะสามตัวนะ
ครับ
สองเซนเก้าศอก
เออสองเส้นเก้าตองเอาละรวยครับ
ลวนแล้วพี่ทอมลวนแล้ว
เครื่องน็อกครับ ก็ดูปนี้
ตัวนี้มันไม่ไม่ค่อยเหนื่อยมากเพราะว่ามันแดดไม่แรงมีสอง
อืมนี่ไง ดูตัวนะ
ตัวใหญ่นะ
โอ้โหดูตัวดิแบบ
เฮ้ยปักปักปักเลย
เนื้อแน่นๆน่ะ
แถวนี้ไม่ไม่ค่อยผิดหวังนะของเนี้ย
อืม วันนั้น วันนั้นก็ได้ไปเยอะนะเฮ้ยรู้สึกว่าปลามาว่ะนะ
มาเรื่อยๆนะ
ฝนมาปลามา
โอ้เต็มผืนน่ะ โคตรสุดอ่ะจ้ะ โดนไหม
มีไหม
เอ็นเอ็นเอ็นกระตุกไหม
มีดิ้นไหม
มีกระตุกด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ฟองฟองเลยเหี้ย โดนอีก
เดี๋ยวอีกเอ็นกระตุกเอ็นกระตุก
มียังกระตุกนะ
เอ็นกระตุกโดน
นี่สองตัวนี่โอ้โหคู่กันเลย
เออตัวเท่ากันเลย
โอ้สวยๆเลย โอ้โห ไม่ต้องไปไหนเลย
อยู่ตรงเนี้ย
ไซส์ ไซส์งามๆ
ท่านผู้ชมตอนนี้เราแอบฝนกันอยู่นะ เดี๋ยว
ดูนะครับท่านผู้ชมฝนตกนะ
คลองมหาสวัสดิ์นะ
เออดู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 
ดูครับบรรยากาศรอบๆโอ้โห ตกอย่างหนักเลยนะ
ก็เราก็ได้ปลาอยู่นะดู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 
เมื่อกี้เราดูมาดูปลาแล้วก่อนนะ
ดูปลาแล้วก่อน ก็เรามาจัดโน่นเลยนี่
โอ้ยไม่น้อยนะเนี่ย
ไม่น้อยเออ
ระหว่างเราเราเรากลับนะทางกลับทางมันมันผ่านคลองมหาสวัสดิ์เราก็เลยแวะมาหน่อย
เออ แวะหน่อยแวะหน่อยไม่หน่อยแล้วว่า
เป็นหมายเด็ดเลยนะคลองมหาสวัสดิ์นี่หมายเด็ดเลยมาทีไรก็ไม่เคยผิดหวังเลย
ใช่ ปลาเยอะ
โอเค ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
กดแชร์กดไลค์กด
โห
subscribe ต้มยำหม้อเอามาให้หมดเลยครับเดี๋ยวไปต้มยำให้กิน
เกี่ยวไหมเนี่ย โอเคนะ
กดเป็นอ่าใช่ครับกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ไปลุยต่อ
อ่า
ครับ สวย เต็มแม็กเลย
โอ้ตรงนี้ปลามันจะออกนะ
โดนไหม
โดนบอกว่ามีปลานะ
ไม่มีค่าตัว ผมว่าปลาไม่มีแล้วแหละ
เต็มแม็กครับ เต็มแม็กทุกดอก เดี๋ยวปลาฝนตกใหม่ๆปลามันจะเล่นน้ำ
นี่ไงเล่นน้ำ สายตัวเลย
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยเกิดอีกแล้ว
ฝนตกใหม่ๆนะโอ้โห
เออตามคาดเลยเนาะ
สำคัญจริง
โอ้โห
เลย ดิ้นพัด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 เลยอะปลาเล่นน้ำครับ โดน
ตามคาดจริงๆรอเลยไม่ต้องไปไหนแล้วตรงนั้นแหละ
โดนอีกแล้วครับ ดูดิ ดูตัวสิโอ้โห
ไปเดิมเลย
นี่ดูอ้วนตับ
เอา โอ้โหสวย
หลุดเลย หลุดจากตอนแล้วครับโดนนะ
โดนไหม วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่อุ้ย
ดึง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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ที่ทำเอาอีกแล้ว
หมดคออีก
โอ้ยคุ้มกับการรอคอยตากฝนเล่น
อืม ใสสวยๆทั้งนั้นน่ะ
อายุ
ทุกตัวนะ โอ้โห
อ้วนจริงๆเลยอ่ะ
นั่นละมึงยี่สิบตัวอะไร มา
อืม
หนึ่งสองสาม
ยุทธศาสตร์
จุดนั้นเลย
ตอนนั้นเลย
ดิ้น มีดิ้น
โดนไหมตึกไหมตึกไหม
โดน ที่จะโดนอ่ะ
นี่ไง ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ตัวหนึ่งสองตัว
หลายตัวเลยแหละ
สามตัว
จะโดนอีกแล้วอีก
เอาเยอะมาเยอะ ที่ทำไปสะใจ
ตัวเล็กตัวเล็กไปสองนิ้วเราก็ปล่อยนะ
แต่ตัวตัวเล็กเกินไปแล้วก็ปล่อย
เออ อืม อย่างนี้เล็กไปนะ
เออเออเออ
ดู จุดยุทธศาสตร์นะครับ
ยุทธศาสตร์อันนี้ปล่อย
เดี๋ยวเพื่อนมันไปบอกเพื่อนมัน
อันนี้เอ้ยเดี๋ยวมันปอกเพื่อนมัน เอาเลยแล้วกันไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา
ไม่หยิบเลย
อยู่ดิ
ได้อยู่อยู่
ไม่อยู่ ไม่มีคนทำปลา
เราก็ทำเองไง
โอ้กลับไปแล้วก็เหนื่อยแล้วพี่ทอมเราก็ไปกินอะไรก็หมดเวลาแล้ว
เออให้หนูทำให้เออเออให้ปะให้ปะหนูทำให้
เอามาดิ
ให้ปนินแกหมดเลย
มาดิ
เฮ้ยให้หมดไม่ได้ให้ชุดแรกไปนะ
ก็แบ่งแบ่งไปปลานิลกับปลานิลปลาปลานั่นแหละแบ่งแบ่งไป
เอาไง เอายัง
เอาเลย
ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้มาเถอะ
เปลี่ยนใจนะวันนี้นะ เอาทาง เอานะ
เอาเลย เอาชิบหายแล้ว
นี่ครับ บดันบดัน เร็ว เอาพี่จับเอาดันครับ เอาดันครับดันแล้วเอ้ยเยี่ยมครับ นี่ครับทำความดีหน่อยครับรถกับจะไหลเปิดปิดกล้องเลย
ขอบเลยครับ บานแหด้วย
ทิ้งแหไม่ได้ครับ
ลูกปลาเต็มเลยลากไปยาน
นี่สรุปหมายสองหมายนะครับหมายน้ำเค็มกับน้ำจืดนะครับมาดูผลงานวันนี้ครับกับแหฝรั่งห้าหกศอกตาสองเซนแล้วก็เก้าศอกตาสองเซนนะครับมาดูนะครับผลงานวันนี้นี่ครับจุใจครับ ปลากระบอกไซส์ใหญ่นะดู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  ดูมือดูมือนี่
ดูมือโอ้โหตัวใหญ่นะครับ
โอ้โห เนี่ยใหญ่ใหญ่มาก บิ๊ก
อืม
แล้วก็ปลานิลนะครับ
ไฮไลท์เลย เป็นปลานิล
อันนี้ปลานิลปลานิลสุขสวัสดิ์นะ ประชาธิปเจ็ดหกอันนี้ปลานิลคลองมหาสวัสดิ์นะ
เข้ามาสวัสดี
อ่าอันนี้ปลากระบอกหมาย อ่าพันท้ายนรสิงห์นะครับ
พันท้ายนรสิงห์
อ่าหมู่บ้านชาวประมงนะ
อืม
นี่ครับ
ใช่
มาดูนะครับ
นี่ผลงานผลงานของตัว หกศอกสองเส้นกับเก้าศอกสองเส้นนะ
หกศอกสองเส้นนะครับ
นี่คล้องคล้องใหม่แล้วก็หมานด้วย
ห้องห้องใหม่นะครับวันนี้ใช้สีเขียวนะครับ
ดูครับดูครับ
ก็บางส่วนก็แบ่งให้พี่ต้นไปนะครับ กุ้ง
ส่วนใหญ่จะกุ้งที่เยอะๆได้เยอะๆได้ให้พี่ต้นไปแล้ว
อ่ากุ้งก็แบ่งให้พี่ต้นไปแล้วครับ กุ้งเราไม่ได้เอามานะครับ เราแบ่งให้พี่ต้นไปแล้วก็ปลากระบอกบางส่วนนะครับ แกรีบกลับนะครับ แกรีบพาแฟนไปหาหมอ สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับ กดติดตามกด กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกเราลุยเต็มที่ครับสำหรับคลิปสนุกสนุกไลฟ์สดให้ดูตลอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ได้อยู่
ก็สำหรับใครที่สนใจแหฝรั่งนะครับ ก็มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกสั่งเองก็มีลิงก์ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ส่วนผมก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับบรรยากาศสวยๆลาไปก่อนนะครับแต่คลองประปานะครับหว่านไม่ได้ <laughs> คลองประปาแล้วหว่านไม่ได้ อ่า